นี่ก็คือหน่อไม้ฮอนไปซับเอาเนาะก็ได้หลายอยู่ได้นี่นอนนี่นะ
เยอะหลายแล้วยามนี้มันละอึด
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนวันนี้สาวผู้ไทยมากับน้องสาวละมาท่งเนาะท่งบ้านนาแสงเขานี่แหละบ้องเขาเคยแกงหน่อไม้อยู่ป่าอยู่ดอนสิพากันมาเจ้าโพดจอบโซนเขาสิไปเสื้อบัดนี้
เก็บหมอพริก
เก็บพริกในเสื้ออุปกรณ์เก็บเพชรนะ
อืม
นี่เนาะได้กระต้าอันหนึงสิมาพากันมาเบิ่งโซนมาเพชรก็สิไปหาหน่อไม้เลย เก็บมาเพชรแล้วจึง
นั่นแหละเดี๋ยวต้องแห้ง
เก็บมาเพชรแล้วจึงสิไปหาหน่อไม้ไปเฮาเฮาก่อนสวนมะเพชรของเฮาก็ได้อยู่บ่ห้ากุกแม่กำลังเก็บอยู่
เป็นไม้มันหักอยู่
ไม้แทงก้นเลยนี่นะน้องลาเขาละมากับแม่
มาเก็บสกตามไปก็มีแห้ง
อยู่หน้าแสงนะนี่ก็สิเป็นโฮซิงเคอร์สิก้นมาอู้กับหอมเปป้าถูลูมันนะนี่
ปีหน้านี่ได้กินไหมบ่
โอ้ยสิได้เพิ่มก็ตายเลยเนาะนี่ก็สิเป็นกงเพชรเฮาสิสิไม่งามปะเลย <laughs>
เด้เขาเขากิน
พอได้มาจอบโซนพอได้โยเขามา
แม่มันก็กิน
กะมาได้มาเล่นเลยนะนี่มาเล่นกัน
แม่เขากินแล้ว
แบปะ
อืมกูมาเพชรนี่จนหมดอืม
แบเฮามากินเนาะมาเล่นของเฮาพอได้เสื้อต่ำอยู่
แต่นี้มันโง่ให้ระบบมันอื่นกัน
โง่ไม่จักเห็นแต่หอยกัดนี่ยังโง่ไม่จักเขามากัดมาเพชรนี่
เออมันกินมะพริกไม่ได้มันเผ็ด
คนเฮาหาหน่อไม้อืดมาเลยจะสีก้าอุ้ยคนเฮา
ค้นค้นค้นเอาหาหน่อไม้โหหอกกระมุนเพราะว่าคนมาหาหน่อไม้อ๋อตัวนั้นนะขึ้นเลยนะหน่อไม้นะนะยาวเลยนะโอ้เสียดายเนาะ
จังว่าขึ้นฮอดขึ้นฮอดยันหนูตัวนี้
โอ้นี่หน่อไม้นี่นี่ปอดโถ
ถ่ายนะ
มีอึดมียาเด้อมาเด้อมาเด้อมาหาหน่อไม้เหมือแกงเด้อปอดโถผู้ผักกันทางเขาเอาผู้จนเป็นเนาะ
ปวดท้องเลยที่เอาว่าทายกูนั่ง
นี่ดิ เอานี่แต่สิเป็นหน่อไม้เนาะมันพ้นออกมา
ช็อกโกแลต
เธอน้องเก็บ
เก็บซะกันแม่
ได้น้องก็ใส่น้องหรอกว่า
เขาก็เอามือเหินคนละ คนที่ชอบก็เขาไม่เล่น
นี่มาพี่มาพี่
เห็นจะได้
ไปกุ้งมาเพชรนะฮะ
เพชรของเฮาบ่เรื่อง
ของเฮา
ของปลาเล็ก
ของเฮาของปลาแรกอันเดียวกัน
นี่คือเจ้าบินปูนปลาเล็ก
เท่าไว้เป็นคนตักน้ำหาบจนจะตายต้องตีแรง
ไม่เห็นบ่
ไหนภาษีแม่นี่
เก็บเก็บแต่ท้องหนึ่งนี่มั้งหัวหิน
แม่พอจะเก็บมันมดเก็บเอาเลยแต่มาแก้น่ะเนาะ มาน้อยก็ไม่ได้เก็บแล้วมาอ่อนมัน
น่ะหล่นน้ำก็มี
หนูกัดนั่นนี่
มันก็เกาะเก็บตัวนะ
มาคือก็ได้ป่ะ
ถ้าเบิ่งมาคือ
เดี๋ยวผมมาคือกัน
ได้ ได้มาคือแล้วก็ซื้อมาแต่ง
ได้มาเดี๋ยวกกมาคือมาหาซองมาคือ
โอ้กินแดดได้ได้หรอ
เบิดไม่ได้ เอาสิมาเก็บมาเล่นนะเห็นมาเล่น
แล้วมาติดกัน
นี่มาเล่นชำนาฝน
มาเล่น
มันตำหม้อหุงกินมื้ออื่น
อืมอื่นตำข้าวปุ้นจากที่เก็บมาเพชรแล้วนะนี่ใช่มาเพชรฮะ นี่ เก็บแล้วเนาะเพราะว่าโซนทำไม่ใหญ่ <laughs> พอได้สดแจว พอได้สดแจงหน่อไม้ไปไปหาหน่อไม้แบบนี้ พากันไปหาหน่อไม้ ไม้ลายลายหน่อไม้นั่น
หมา ทางท่าแต่เฮงเลย
เอ้ย เอาแต่โซน ไปเอามาเอามามา ไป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  มาพี่มาพี่เห็นแล้วหน่อไม้ขาวนี่ หน่อไม้ขาวนี่ นี่ เอาก็เคยเลย นี่ ค่อยๆอย่าทิ้งแห้ง นี่นะหน่อไม้ขาว จะเป็นหน่อน้อยนะ หน่อใหญ่ไปเลยนี่ ป๊อดที่ชอบ เห็นปะ
เห็น ยุงกิน
อ่อนๆเลย นี่นะ ขาวอดชั่วเลย
ได้แล้ว สามนอ กันแล้ว
เห็นดีแล้วก่อนนึงตัวนี้เนี่ยมันสีอยู่นอกโม่แล้วนี่ นี่นั่น สิเป็นนอดำเนาะตัวนี้ ไม่แม่นนอขาวแต่ว่าเขาก็สิเอา อ้าวชอบ หาดปุดประมาณนี้ เอาเนาะเมื่อต้ม
นี่ได้หลายนอเลย
เมื่อต้มกิน เบิ่งมาเบิ่งอีกครั้งนี้บัดนี้ โอ้ตัวนี้ด้วยค่ะ ตัวนี้นอนอ่อนนอนน้อยนะ โอ้นี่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  นี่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 ป้าเธอนั่งท่าอยู่นะ เอาบ่เอาบ่
นี่ อันนี้
เอาบ่
เอาสิ
คักขนาดเลย เอาบ่นี่ ไป
นอกในอยู่
ถ่ายเห็นหมดไหมเด้อคือว่าน้องใหญ่นะ
ให้อะไรอีก
ไปเราไปอีกไหม
มา หื
เอาไปลงไป
ไปทางเรือ
พักกัน พัก หมาหอดนี่เนาะเขาเห็นเนาะเขาเห็นหนอหน่อไม้ป้าจนเห็นเหวตัวปู เดี๋ยวสิถ่ายภาพคือคือ อืมฮึ อืม อ๋อโธ่ เพิ่นยังกระดอแกอันนี้
หลายบ่
อืม นี่
ถ้าคุณจะชี้มัดให้
อ๋อนี่ ป้า หลับซากอยู่นี่ นี่ก็แม่นเนาะนี่ นี่ก็สิเป็นซอกนอเลยแหละนี่ ที่สามที่สี่ตัวนี้ที่ห้าตัวนี้ อย่างหมดเลยนี่ หก ตัวนี้สิบหกที่เจ็ดอยู่พี่
เจ็ด แปด
กอเดียวโหดนาลีอ้านั่นนั่นตัวหักกระพุ้นก็มี ถามปลาเล็กดู
เดินเถอะ
เอาว่าทำไมเผานี่
เอา เอานะลุงสิเผาเลย
ไปไปไปอ่านี่
โต
นี่ อะไร <laughs> แค่พูด นี่อ่อนพูดเลย อู้ยอย่าหายดิ ซับเอาบ้างนี่
โอ้ เรื่องน้ำมันเรื่องน้ำมัน
นี่ นี่น้องเราไหมนี่
อ้าว
ถ้าผิดพลาดเนาะ
น้อย
แล้วแต่ป่ายมันอ่อนๆนึงจะได้ดิ
นี่ อ้าวมีน้ำกระตา นี่หมูมัน มาได้ยังเรามาเก็บ
ตาเด้
โอ้
นี่นี่ตัวนี้
โอ้ โต
นี่นี่นี่
อ้า เห็นอยู่ขาวๆ
เห็นดิบ่เฮาก็เบิ่งดูเฮาเอฟซีเบิ่งดู นี่แหละ
แล้วก็
บอกให้ปกแล้ว
ละละเอาเลย
อ๋อตัวผู้ซับมาก็ได้ ไปหาเลาะเบิ่งหน่อไม้ก่อนเด้อ เขาเอาทางนั้นน่ะเขาเอามาแล้ว เห็นแต่มึงเขาซับ
มาบ้างดูดิ
อ่าหน่อไม้นางสูงมกอยู่ ตัวเนี้ยหน่อไม้นอนตัวเนี้ยไม่ให้คนมาทับ
เห็นบ่ ใช่แล้ว อ๋อเด้อโหเด้อ เห็นบ่ โอ้ยมีเห็น
เห็นแล้ว
มีเห็น
นี่เห็นแล้ว
อ่อนโพด
อืม
นี่ ลูกครึ่งเนาะ ครึ่งขาวครึ่งดำไป <laughs> ตัวนี้ได้นี่นี่นี่ตัวนี้ก็แม่นี่เห็นบ่ เออดูสิกล้องดู
ชื่อ
สูงดูฝ่ายเซฟเอ้ยด้ะ ตัวนี้ก็แม่นได้นี่ อ่ะนี่แม่นบ่ แม่นนี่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  มันแต่แมงน้อยๆมัน หาหน่อไม้หนังขาวได้เอฟซีเอ้ย นี่เห็นบ่ไหม
เห็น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 
เนาะนี่ เบิ้ง นี่หน่อไม้หนังขาว เบิ้งสิเอาดูมือกล้อง
คลิกเอาเถอะ
หน่อไม้หนังขาวมัน
เห็นคัก จะได้นอนไหม
เห็นแล้ว
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว อืมอืมยังขายอยู่เมืองเก่าเนาะ
หนังขาวแต่ว่านอน้อย อ่ะจับไปไปส่งพักกล้องเลย ซอส นี่ก็คือหน่อไม้ฮอนไปซับเอาเนาะ ก็ได้ลายอยู่ได้นี่นอนนี่นะ
เยอะหลายแล้วยามนี้มันละอึดเถอะ
นี่นะ เนาะยามนี้เพิ่นว่าบีอึด เพิ่นเลยไปหาก็ได้คนมีเป็นหาก็ได้
อึด เถอะเลย
นี่ตัวนี้มันตัวซ้อมแล้วกระตานี่ ตัวนี้นี่
รับตาหาก็ยังได้ยามนี้นะ
เพิ่นว่ารับตาหาก็ได้ยามนี้ ยาวขนาดเลย นี่เป็นซับโซโซโซ นี่เนาะ คือ หมุดสมังในการซ้อมหน่อไม้ หน่อไม้เผาก็ลอยลอย ตัวสิเป็นนอกข้าวตัวนี้ แก่ขนาดเลย
มีเธอเสมฮักเออสับไปทุกกระดอ
<laughs> เชฟจนฮัก นี่นะ หน่อไม้ค่ะ พอได้ต้มหม้อใหญ่หนึ่งพุ่นแหละ กะ มีได้สิบเฮ็ดเวต่อนะคะหน่อไม้แล้วกะ ไปหาเห็ดเวทางน้ำขี้แก้ว และค่ำพุ่นละสิพากันเหมือเมื่อก็สิไปหาเวหาเห็ดต่อหรือว่าหาเห็ดเพิงบ่แม่
อืมเดี๋ยวหาเห็ด
เห็ดทง เมื่อสิพากันไปหาเห็ดทงอีเนี่ย
หรือว่าไปหาผักนอกบ่
เนาะอย่ากินผักนอกดิ นี่ก็สิเป็นเห็ดที่ว่าเอาพากันไปหานะ
หาผู้เดียว
หาผู้เดียวบ่เพลอพานะ
หาเอง
หาเองบ่หรือบ่ กระตาเพิ่นเนาะได้เด้อกะอึดกะอึดกะหาอึดเนาะเห็ดนะกะ หลังจากที่ว่าตาน้ำพี่เกียวแล้วเราพากันไปหาหาเห็ดเลย กะฮอดบันนี้ก็สิพากันเหมือแล้วเนาะค่ะขอบขอขอบเจอ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามคลิปของชาวผู้ไทยเด้อขอบเจอหลายๆ
มีติดตามก็ได้
ตบปะตัวเองเดี๋ยวนี้ ขอบเจอหลายๆบ๊ายบาย